สวัสดีครับกับผมหัวหน้าทีม ATTRIBUTE และสมาชิกในทีม นายเกียรติศักดิ์แหลมทอง นายบวรรัตน์รุจิวรรณศรี และกับผมนายธวัชชัยกระวงศ์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สงขลาครับ ทีมกับผมได้สร้างตัวกลางที่จะช่วยในการว่าจ้างงานที่เราไม่อยากจะทำหรือไม่มีเวลาที่จะทำและสร้างรายได้ใหม่ให้เข้ากับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ซึ่งตัวกลางนี้จะอยู่ในรูปแบบของ ไลน์ Chatbot ครับ ง่ายต่อการใช้งานและสะดวกต่อการใช้งานครับ เพื่อตอบโจทย์ในการว่าจ้างในรูปแบบใหม่ สามารถกำหนดประเภทการทำงาน และจำนวนเงินที่พอใจได้ โดยสามารถเลือกผู้ที่มีความสามารถ ที่เราต้องการในการทำงานอาทิเช่น การใส่ปุ๋ย ตัดกิ่ง จัดสวน เป็นต้นครับ โดย แอด Labor Line สามารถตอบโจทย์นักศึกษาหรือการจ้างงานให้มี รายได้เสริม ใน สภาวะวิกฤตโควิดนี้ได้ครับ สุดท้ายนี้ ทางทีมผม ต้องขอฝากไว้ว่า เปลี่ยนงานง่ายๆ เวลาไม่หาย แชทบอทแอด Labor Line ครับ ขอบคุณครับ